สวัสดีครับ วันนี้จะพาไป
ก็เป็นเวลา
ทานอาหารที่บางแสนนะฮะ เวลาหกโมง
หกโมงครึ่ง
วันนี้จะพาไปกิน อ่าไข่ลวก
ใช่
อาหารเช้า
อาหารเช้าตอนเช้าๆนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวแถวโซนอ่าอ่างศิลาบางแสนแถวเนี้ยครับ วันนี้ออกเดินทางกันแต่เช้านะครับ กี่โมงเนี่ย
ตั้งใจมากๆค่ะหกโมง
หกโมงสี่สิบห้าแต่ว่านัดกันหกโมงครึ่งนะครับ ก็มีคนมาสายคนหนึ่ง นะครับ นี่ครับ
สายคนเดียวนะครับ
นี่จะเดินทางพร้อมกับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับเจ็ดที่นั่งของเรา เดี๋ยวไปกันเลย คนตื่นเช้าเป็นประจำอย่างเงี้ยมันก็ตื่นได้อย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้ว
เวลาที่คุณอะ ตื่นสายอะ
ไม่มีหรอกวันไหนที่ผมตื่นสาย
โอ้โหไปถึงหน้าบ้านคุณยังไม่ตื่นเลยคุณยังไม่ออกยังไม่รู้จากที่นอนเลย
ผมเป็นคนตื่นเช้า ใช่เหรอ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ คนก็จะเยอะๆหน่อย นี่กำลังนั่งรอ ไข่ลวก โดบหน่อยโดบหน่อย นี่ของผมมาแล้วครับ
เขา
ไข่ลวก
ซ่อมบางเกตซ่อมบางเกตไอ้ซ่อม
กูจะปรุง
แต่สอบ ให้สอบกี่โมงอ่ะบ่ายเหรอ
เดี๋ยวพริกไทยนิดนึง
เออ
อีกนิดหน่อย
อาร์ตต้องสอบคนเดียว อาร์ตสอบคนเดียว
ไม่นิดนะเนี่ย
แม็กกี้
หลักการเยอะไปหน่อย
แม็กกี้
ก็เลยคิดเยอะไงพวกนี้มันคิดเยอะไงเราต้องคิดน้อยๆตื้นๆพอมันจะได้ไม่มีปัญหา
คิดเยอะ โยกโยกมาดูดิ เซเลบของเรา
อืม ดีอ่ะ
ดีไหมเป็นไงยกซดนะ
สดชื่น
กินไงมันก็จะออกเปรี้ยว
อร่อย
เป็นไง
เป็นรสชาติที่คุ้นเคย ไข่ลวก
ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวเขาสามมุกค่ะ หากใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็มาแวะให้อาหารลิงกันที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ ที่มีขายตามข้างทางนะคะ ก็เอามาให้กันได้เลยนะคะ แต่โปรดระวังความปลอดภัยของตัวท่านเองนิดนึงนะคะ หากมีทรัพย์สินอันมีค่าก็เก็บไว้ให้มิดชิดนะคะ
อากาศดีเนาะ
ใช่ ถ้าใครมาบางแสนนะคะ จุดที่พลาดไม่ได้เลยคือที่นี่ เขาสามมุกค่ะ
ช่วงเช้าๆ
ที่จะเป็นจุดชมวิว
อ่า
ของเขาสามมุกทั้งหมด เนาะไหนแพนไปทางนู้น
ครับ
โน่โน่
นี่ จุดชมวิวตลอดทางเลยนะครับผม
ใช่ ตลอดเส้นทางนะคะ
นี่ละครมี เอ็ม วี มาถ่ายแถวนี้บ่อยนะครับบนยอดเขาสมุกครับ ถ้ามองดีจะเห็นลิงนะฮะ หลังจากเราไปชมวิวเขาสมุกเสร็จนะครับเริ่มมาอีกนิดครับ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ มาไหว้สักการะกันได้นะครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มซูซูกินะ วันนี้ก็มาเที่ยวทะเลบางแสนนะครับ บรรยากาศโคตรดี เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับผม เป็นไงฮะ เนี่ยรูปูเห็นไหม เนี่ยที่เขาขุดๆเห็นหน้าขนาดนั้นเห็นไหมพวกนั้นอ่ะนั่นคือรูปู คือเดิมทีอ่ะน้ำมันจะกัดเซาะทะเลใช่ป่ะแต่อย่ากัดเซาะหัวใจเราก็พอ นะฮะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไป กิน
ไปไหนครับ
ข้าวกันนะคะแต่เราไปดูว่า เราจะไปกินอะไรนะคะ เราไปรอติดตามชมค่ะ
ไป ไปดูกันครับผม
ถึงแล้วครับ
ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านอะไรวะ จุกรู
ไอ้หนุ่มผัดเผา
อร่อย แค่โค้กยังอร่อยเลยทีเนี้ยบอกไว้ก่อน
กะเพราก็จะมีเมนูหลักเป็นผัดกะเพรา ที่เด็ดของร้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงไข่ดาวกรอบแดงดิบค่ะ เราสามารถเลือกความเผ็ดได้เลยนะ ที่จูนสั่งจะเป็นกะเพราเนื้อโคขุน ไข่ดาวกรอบไข่แดงดิบค่ะ อีกอันนึงที่ต้องสั่งเลยนี่ก็คือกากหมูกินดับเผ็ดได้เลยค่ะ
หมดแล้วนะครับอาหารนี่ไงป๊อปคอร์น เห็นไหมน้องป๊อป นี่นี่ผมกินหมดแล้ว
ทำสุดท้ายหนู
อ่าดูน้องจูนนะคะ มาบเขาให้โอ้ย เขาเรียกว่าล้างช้อนเอ้ยล้างช้อนโอเคนี่นะครับทางร้านก็จะมีเป็นเมนู สำหรับอ่าของหวานนะครับก็จะเป็น ชีสเค้กหน้าไหม้นะครับ yellow jelly และพุดดิ้งคาราเมลนะครับอ่านี่เลยเพื่อนๆก็มาลองตามรีวิวเราได้นะครับ
อืม
เออวันนี้เราก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็วันนี้จะจบทริปของเราแล้ววันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วมันห้าโมงเย็นแล้วนะครับ
โมงครึ่งแล้วครับ
ใช่ ก็ หลังจากไปเก็บหอยไปเดินเล่นชายหาดมาเนี่ย หลังจากนี้เราก็จะมาปิกนิกกันแล้วมาสังสรรค์ช่วงเย็นนะครับเนี่ยเห็นไหมมองไปเขาเรียกว่าหาดวอนภานะครับก็คือหาดตรงเนี้ยสามารถเอาเตาย่างนำอ่าพวกสิ่งของเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับมานั่งที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่นี่ก็เป็นชายหาดไว้สำหรับอ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวไปปิกนิกเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับวันนี้พวกเราช่องเราทำคุณดูลาไปก่อนนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ